ไงคะ ลูกสาวแม่ โอ้ย ที่นอน ตายละ นอนคอตกคอเตย ก่ายกระเป๋าป้อเปิ้น โอ้โห นอนนิ่ง เหมือนกับจะไม่ใช่ลิงที่เคยดื้อนะคะ ดูสิคะ <coughs> แล้วก็ดูที่นอนนางนะคะ แต่ละตัว นี่ค่ะ ที่นอนแต่ละตัว เลิศ สมันตัน เห็นไหมคะ หลับปุ้ย เดี๋ยวตื่นก็ลุยต่อค่ะ ดูน้องเขานอนน่ารัก ว้าย ยิ่งมองยิ่งหลงอะลูก เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เลิศ เลิศกว่าน้องเขาอะ กระเป๋าของน้อง น้องหวง เฝ้าเป๋าให้พ่อ อ้าว ลืมตามาละ อะไรอะลูก เห็นไก่แล้วลูก อย่านะ อย่านะ นี่กระเป๋าพ่อน้องนะ น้องหวงนะ ห่วงดี ห่วงดี เป็น รปภ. เฝ้าเป๋าพ่อค่ะ เป็น security เฝ้ากระเป๋าพ่อค่ะ